สวัสด <Greek passage. S 3> ีค่ะทวประมาณเท่าไหร่คะกเลยหัวเข่า้เลยหัวเข่ไหนแล้วแล้วดั่งระสองรอบตู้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 วู้ตู้ตู้ตูููููููููููู้้้้้้้้้้้้ตูู้้ตูููููููููู้้้้้้้้้้้้ตู้ตูููู้้้ตูููููููู้้้้้้้้

ไขร้อยละไขะนะคือคร้า ในอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีมาเยี่ยมเยียนพี่น้องหลังวัดน้ำวนนะครับชมุมชนหลังวัดน้ำวนวันนี้พร้อมที่ลงในพื้นที่หมู่5หมู่4หมู่5แล้วก็หมู่6นะครับหลังโรงเรียนวัดบังเดือวันนี้เราได้ออกมาสูบน้ำนะครับทั้งวันนะครับเพื่อจะลดะระดับน้ำภายในให้ต่ำที่สุดเพื่อชมุมชนของเราได้มีความปลอดภยัยเรามีพนักงานดูแล24ชั่วโมงครับ เชิญท่านนายอำเภอครับครับ,รบก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณนะคะท่านนายกสมใจ,จสุเทพสมใจนะคะแล้วก็ทีมทุกคนนะคะรวมทั้งกำลังผู้ใหญ่บ้านของตำบลบางเดือด้วยวันนี้นะคะได้ร่วมแรงร่วมใจนะคะนำไข่นะคะนำข้าวสารนำน้ำมันพืชนำน้ำเปล่านะคะ<น>มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจนะคะ ตรงนั้นที่เลยอ๋ออยู่นูนแล้วเคียร์บนมองบนหน้าเลย มีคือผู้อยู่เบื้องหลังนะครับพวกพีน้องประชาชนนะครมาช่วยโอ๊ยอยบนน้ยตัวพวเราช่วยกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อาเจรือุงเรืองครับทุกทครัทุกีับทุกคนเลยครับท่าปอดเแี่ดีนายมาเยี่ยมเยียนทีเยี่ยมขายติเอสียดเลยเจ็แจ้งเป็นเดือนนองเดือนน่ะเชื่อมหาแสนะ